สวัสดีครับพี่น้องอสมทุกท่านครับ วันนี้ข่าวสารของสมาคมฌกสอสมมีการจ่ายเงินสงเคราะห์ เข้าบัญชีทายาท ของอสมอสสครั้งที่หนึ่ง ของเดือนมิถุนายนสองห้าหกห้าจำนวนเงินทั้งสิ้น สี่แสนสองหมื่นแปดพัน สี่ร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับ เดี๋ยวท่านดู แผ่นสรุปตัวนี้นะ เป็นการจ่ายเงินสงเคราะห์รอบรับรอง มิถุนายนสองห้าหกห้า ก็คือสมาชิกเสียชีวิตที่สมาคมได้รับแจ้ง ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกห้านะครับ สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทย ทำการจ่ายเงินสงเคราะห์ครั้งที่หนึ่ง ในวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนสองห้าหกห้า ก็คือตอนนี้เนี่ยเงินน่าจะเข้าบัญชีทายาทแล้วนะ รอบรับรองของเดือนมิถุนายนสองห้าหกห้าจำนวนเงินที่หักได้ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน สี่ร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับ เงินไม่พอให้หัก หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท ยอดเงินสงเคราะห์ที่จ่ายคิดเป็นร้อยละทั้งสิ้น เก้าสิบหกจุดเจ็ดสอง นะครับ จากเงินสงเคราะห์ทั้งหมดที่ควรจะได้รับโดยประมาณ สี่แสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท หากไม่ได้ก็ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท คิดเป็น สามจุด สองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเงินสงเคราะห์โดยประมาณที่จะได้รับนะครับ ทายาท ก็มักถามว่าเงินที่เหลือส่วนที่เหลือจะได้รับเมื่อไหร่ สมาคมขอแจ้งว่าจะทำการจ่ายเงินครั้งที่สอง ภายใน เก้าสิบ วันนับ แต่วันจ่ายเงินครั้งที่หนึ่ง ก็คือนับจากวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกห้า ไม่เกิน เก้าสิบ วันนะครับ ใครต้องการสอบถามสมาคมฌกสอสมก็โทรศัพท์ไปได้ที่ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด สาม เก้า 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 หนึ่ง ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก แปด หนึ่ง ห้า สี่ เก้า นะครับ นี่เป็นข่าวสารที่ต้องการ แจ้งให้พี่น้องอสมอสสทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วถึงกัน ขอบพระคุณที่ทุกท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ